พี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วสิเฮ็ดเมนูอ่อมไก่สู่พี่สู่น้องเฮากินพี่น้อง ไก่ยายติ๋วก็ได้เอาลงหม้อแล้ว เปิดไฟแล้วพี่น้อง นี่ก็ใส่ตะไคร้ซอยยายติ๋วบ่ได้ตำเด้อพี่น้องก็คือ พริกยายติ๋วก็บ่ได้ตำใส่ยายติ๋วก็สิเฮ็ดประมาณนี้พี่น้อง มาเบิ่งนำกัน วัตถุดิบยายติ๋วก็ มีไก่เนาะพี่น้องเนาะยายติ๋วก็ได้เอาลงหม้อแล้ว เปิดไฟใส่ตะไคร้ซอย มานี่ก็เป็น ผักชี ผักชีลาวเด้อพี่น้องมีผักอันใดยายติ๋วอันใดเหลือยายติ๋วก็ใส่อันนั้น หัวลาดีเสียนมันเหลือยายติ๋วก็ใส่มีผักสลัด มานี่ก็เป็นพริกหยวกแม่พี่น้อง นี่ล่ะมื้อนี้เมนูยายติ๋วก็ วัตถุดิบของเราเด้อนี่พี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่าสิแซ่บน้อยแซ่บหลาย ตอนนี้ยายติ๋วก็ได้คั่วไก่เด้อพี่น้อง ใบมะกรูดแห้งเด้อพี่น้อง ข่าแห้ง ถ้าเรามีสดเราก็ใส่สดเด้อพี่น้องอันนี้ยายติ๋วก็มีของแห้งยายติ๋วก็ใส่ของแห้งเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง นี่ก็เป็นแนวปั่น แนวบดไอ้กาแฟเด้อพี่น้อง ใส่ได้หลายอย่างพี่น้องนี่ยายติ๋วก็สิบดข้าวคั่ว แล้วล่ะพี่น้อง นี่ ข้าวคั่วเราก็ได้ออกมาแล้วพี่น้อง บ่ต้องไปตำยากเด้อพี่น้อง เครื่องนี่ อย่าว่าบ่มีประโยชน์ หลังจากยายติ๋วก็คั่วไก่แล้วก็ได้หยอดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ยายติ๋วก็สิมาใส่ผัก ไก่สุกแล้วยายติ๋วก็ใส่ผัก ตอนนี้ยายติ๋วก็ใส่หมักพริกเด้อพี่น้องพริกหยวก พอยายติ๋วใส่พริกแล้วยายติ๋วรอให้พริกสุกจั่งค่อยสิใส่ผักชีพี่น้อง พริกหยวกก็ใส่ พริกเผ็ดก็ใส่เด้อพี่น้อง พริกนี่ก็เป็นพริกอ่อนพริกดิบ พริกก็ได้สุกแล้วพี่น้องพอกึ่งกลางนี่ล่ะบัดนี้ยายติ๋วก็สิใส่ ผักชีลาวด้วยพี่น้องก็มีสลัด มีลาดีเซียนมีอันใดผักอันยายติ๋วย่างอันใดยายติ๋วก็ใส่อันนั้นล่ะพี่น้อง หลังจากผักสุกแล้วพี่น้องนี่ยายติ๋วก็สิใส่ข้าวคั่ว หอมพี่น้องหอมข้าวคั่ว แค่นแล้วพี่น้อง ยายติ๋วก็สิใส่น้ำปลาแดก ใส่ช้อนเดียวพอพี่น้องเดี๋ยวสิเข้มหลาย เพราะว่าตอนคั่วนะตอนคั่วไก่ยายติ๋วก็ใส่ เกลือแล้วนะพี่น้องเนาะอันผู้ใดอยากใส่รสดีใส่ได้ผู้ใดอยากใส่ ชูรสใส่ได้เด้อพี่น้องแต่ว่ายายติ๋วบ่ใส่ กันแล้วล่ะพี่น้อง หอมพี่น้องหอมน้ำปลาแดก แล้วเหรอเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลยายติ๋วเข้ามากินน้ำกันกับยายติ๋วเด้อพี่น้องมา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  พี่น้อง อ่อมไก่ยายติ๋วกันแล้วแล้วพี่น้องเห็นบ่อายทวนทวนอยู่ผู้ใดอยู่ไกลเข้ามากินน้ำกันกับยายติ๋วเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ยายติ๋วกะ อ่อมไก่พี่น้องคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วอย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องเพื่อจะได้เบิ่งคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ เจอกันคลิป2ตอนกินเด้อพี่น้อง